ฟีนิพรีเมียมคาฟีนิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
พบแล้วไม่ถูกใจทำไรไปไปทางมัน ถึงเธอไม่ใช่หวานเย็น แต่ก็พร้อมจะเป็นหวานใจ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้บ่าวสุดซ่าส์กะอีหล่าขาซิ่ง นำทีมนะครับโดยน้องสมิธ ภาสวิชญ์น้องเดนิส เจลีลชา น้องเต้ชยพัฒน์น้องลิซ่าอลิซาพี่ตีและก็น้องหมีครับโอ้โห ม่วนไหมม่วนไหม เออโหเสียงดังมากแล้วบอกว่าคุณทำให้เวทีนี้ ลุกเป็นไฟ ลุกเป็นไฟเลยสนุกสนานมากม่วนมาก ยังเหนื่อยอยู่เลยน้องสมิธ
เหนื่อยครับ
โอ้โห
เบิร์ดแรงกันเนี่ยตอนนี้
เบิ้ลแรงเลยอ่ะ
เบิร์ดแรงกัน
เดี๋ยวเราให้แนะนำตัวทีเดียวนะครับก่อนอื่นเลยครับวันนี้ฮะเรามีผู้จัดและก็ทีมผู้กำกับด้วยนะครับจะขึ้นมาพูดคุยกับเราบนเวทีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อาร์ตพลังธรรมกลมทองสุขครับแห่งค่ายรักละคร และผู้กำกับครับพี่สายพนิสาสิงหวัฒนกูลครับเรียนเชิญขึ้นมาพูดคุยบนเวทีร่วมกันเลยครับนี่โอ้โห มาต้องบอกว่าก่อนอื่นก่อนอื่นนะฮะที่เราจะไปพูดคุยกันแนะนำตัวพร้อมกับ character ของตัวเองในเรื่อง เชิญเลยครับ อ้าวเหนื่อยอยู่ไหมฮะ
คอยก่อนเลยเด้อ
เหนื่อยอยู่ไหมเหนื่อยอยู่ไหมเป็นภาษาอีสานด้วยนะ
บอลยังไงครับพวก
ว่าเหนื่อย
อ้าวเตะบอลด้วยกันนี่
อ่า
เออเป็นนักบอลโอเคครับ
แต่ ตามเชิญเลยฮะ
อ่า คอยสื่อปักแสบเด้อ
เออ
ครับผม เล่นเรื่องผู้บ่าวสุดซ่าอีหล่าขาซิ่งครับ
นี่นะปักแซบปักแซบปรบมือ เชิญครับน้องนิดครับ
ค่ะก็ <laughs> ในเรื่องก็ซื้อซื้อแหลม
อืมซื้อแหลม
แหลมแมนเป็นคนแบบแบบ
เออ
เป็นมักบวก
มักบวก ก็คือบวกกับเออ
มักบวก บวกอย่างเดียวบ่เอาอย่างแล้วบวกอย่างเดียว
<laughs> เรื่องนี้ทัศนคติเดียวเลยคิดบวกบวกทั้งเรื่อง
บวกบวกกับมัน
บวกกับมัน <laughs> บวกกับมันด้วยเออนะฮะแหมกัดกันก่อนขึ้นเวทีตอนนี้ก็ยังกัดกันอยู่นะฮะสุดยอดถัดมาเลยครับเชิญครับ
ซื่อสาลี่
ถูกไหมอ่ะ
<laughs> ถูกไหม
เออซื่อสาลี่
เออ
ค่ะรับบทเป็นพี่สาวของแหลมค่ะ
เออ
เป็นคุณครูสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เป็นนักเต้นตอนนี้มาเป็นคุณสาลี่
ใช่ค่ะ
เออน่าสุดยอดมากถัดมาฮะเมื่อกี้ผมแอบแอบเห็นนะตอนคุณเต้นอ่ะ ครับ คุณมองไปไหนอะ แล้วคุณมีถอนหายใจด้วยผมเห็น
ผมเหนื่อย
ไงหรือว่าคุณเขินในการเต้นนะ
ผมเหนื่อย ผมเหนื่อย
อะยังไงน้องเต้เชิญฮะ
ครับหมู่แจ๊ดครับ เป็นตำรวจครับ
นี่หมู่แจ๊ดหมู่แจ๊ดนะมาทางฝั่งนี้บ้างครับ
ข้าวเบื่อจ้า รับบทเป็นหมู่ฮักหมู่แพงของอีแหลมจ้า แล้วก็เป็นกระเป๋ารถสองแถวสายสีแดงจ้า
นี่ เนี่ย เต้นมาได้ม่วนมากนะฮะเชิญครับ
ครับพี่ตีครับ รับบทเป็นหมัดครับ เป็นกระเป๋ารถยาง
ยังยังยัง หมัด พี่ร้อยเขาคิดเสร็จก่อนแล้วค่อยพูด
เบาๆเนี่ยเขาสิขึ้นว่าณเดชน์ ครับผม มัดกะเป็นกระเป๋ารถสายสีฟ้าครับผมเป็นคู่แข่งกับร้อยแรงครับ แต่ว่าผมไม่อยากหรอกครับเพราะว่าจะเป็นบ้านจงโปงหรือจางปางเพราะว่าผมมีหมูเป็นตำรวจคือหมูแจก
เออ
มีปัญหาหยังก็เคลียร์กับหมูผมได้
นี่
แล้วผมไม่เป็นกระเป๋ารถสองแถวธรรมดา ผมยังเป็นกระเป๋ารถสองแถวที่ลีลาดีที่สุดในหมู่บ้าน
เออโอ้โห
ไม่
ก็คุณลีลาดีขนาดนี้เขาต้องกรี๊ดให้คุณถูกแล้ว
ลั่นเลยครับพิธีกรลั่นลั่น
แต่ก็ ชอบมากฮะไม่รู้จังหวะพิธีกรจะเข้าตอนไหนเลยนะฮะเขามาแรงจริงนะฮะอ้าวเรามาถามพี่อาร์ตดีกว่าพี่อาร์ตครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเราได้เห็นเคมีของพระนางที่ตบตีกันทะเลาะกันจิกกันไม่ใช่แค่คู่เดียวเกือบทุกคู่เลย เรื่องนี้เคมีของนักแสดงเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าสำหรับเคมีเรื่องนี้ผมใช้คำว่า เขาเรียกว่าคือ พอฟัดพอเหวี่ยง คือเป็นเคมีที่มันไม่มีใครยอมใครอะฮะ คนหนึ่งแรงเท่าไหร่มาคนหนึ่งก็แรงกลับไปเท่านั้น
เออ
เออไม่มีใครแบบแพ้กันนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะเด็กๆนะครับ
ครับ
อ่าเรามีผู้ใหญ่ด้วยเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเขาซัดกันมาตั้งแต่
เออ รุ่นสู่รุ่น
สมัยรุ่นใช่ครับสืบทอดการตีกันมาหยุมหัวกันมาจนถึงรุ่นนี้
โอ้โหเหมือนมีการส่งทอดผ่านกรรมพันธุ์
ครับ
นะฮะ จากรุ่นรุ่นก่อนๆก็ส่งผ่านสายเลือดมาเลยต้องตีกันตลอด
ฮะ ตีกันตลอดครับ
นี่นะซึ่งรอติดตามได้เลยความจะสุดขนาดไหนจะตีกันแบบยังไงสุดท้ายก็รักกันแบบไหนอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
ถามทางฝั่งพี่สายบ้างเห็นว่าเรื่องนี้ location ว่าโหดมากๆ unseen สุดๆยังไงฮะขยายความให้เราหน่อย
จริงๆแล้วเราอยากพาละครเรื่องนี้เนาะเป็นตัวแทนว่าอีสานบ้านเราเนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะเรามีโอกาสได้ไปวัดถ้ำชัยมงคลนะคะไปไหว้องค์ปู่โพธิ์ดำองค์ย่าคำนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ไปอ่า
อืม
หินสามวาฬซึ่งหินสามวาฬเนี่ยมันมีจุดย่อยเยอะมากๆที่สามารถไปเช็คอินถ่ายรูปและทำให้รู้ว่าเออ nature ของที่นั่นเนี่ยมันอิ่มมากๆเลยค่ะสามร้อยหกสิบองศาเนาะบึงโขงหลงค่ะที่เรามีประเพณีลอยดอกบัวด้วยนะคะเราได้มีโอกาสถ่ายทำกันที่นั่นด้วย
เออ นี่
และที่สำคัญค่ะน้ำตกถ้ำพระ สนุกมากๆทีมงานนักแสดงทุกคนต้องช่วยกันขนของฝ่าฝนกันขึ้นไปซึ่งเราได้ภาพบรรยากาศที่เออเราเรียกว่าได้ในอีกแบบหนึ่งของอีสานแล้วกัน unseen ใน unseen แล้วกันค่ะนอกจากแดดเรายังเจอฝนหมอกมันเหมือนเราไปฮิวใจ
อืม เออ เออ
ฮิวใจพาคนดูไปฮิวใจในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
เออ นอกจากว่าไปถ่ายละครแล้วได้ไปเที่ยวด้วย ใช่ไหมถือว่าได้ไปเจอวัฒนธรรมแล้วก็บรรยากาศที่แบบโอ้โหคุณเท่าตรงอยู่กรุงเทพคงจะไม่ได้เห็น ต้องไปหาที่ unseen แบบนี้แหละ และเรื่องนี้ได้สะท้อนหลากหลายพื้นที่ออกมาให้เราได้ดูกันถูกไหมครับ ให้พระเอกกับนางเอก ฝากเรื่องนี้หน่อย ความเข้มข้น ความดุเดือดจะเป็นยังไง
คุณอุดรเนาะ
เราให้เขามายืนข้างๆกันไหมฮะ
อ่านี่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 มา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 เออ
นิดนึงฮะนิดนึง
น้องเดนิสก่อนเลย
อ๋อได้ค่ะ
ให้หนูฝากก่อนเลย
จริงๆ เรื่องนี้ตอนที่พวกเราถ่าย
ภาษาอีสานภาษาอีสาน
อ่าเป็นภาษาอีสานด้วย
ก็คือสู่บ่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเฮาเป็นคนอุดรเฮาเว้าได้เรื่องนี้มันก็สิม่วนเต็มที่
เออ
เพราะว่าเฮาเป็นคนอีสานแท้ๆแล้วก็
อืม
ทุกคนเนี่ยแบบว่าเต็มที่มากจริง ๆ ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูแบบละครครอบครัวสนุกน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่รอติดตาม น้องสมิธครับ
ผมบ่แม่นคนอีสานครับ แต่ว่า
เฮ้ยแต่คุณพูดได้เหมือนมาก
เป็นคนนนทบุรีแต่ว่าก็ย้อน
<laughs>
อยู่อยู่บางบัวทองเนี่ยฮะ
อยู่บางบัวทอง
เป็นคนแม่นแต่ว่าก็ย้อนเรื่องนี้แหละสีเฮ็ดให้เฮามักความเป็นอีสานความเป็นวัฒนธรรมความสวยงามของอีสานอยากให้มาเบิ่งกันหลายๆเพราะว่ามันงามหลายๆครับมันสวยมากๆจริง
เออ งามหลายๆฝากทีมงานขึ้นซับให้ด้วยนะฮะ นะฮะ ขึ้นซับด้วยนะฮะ ทางไลฟ์ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ย เออ มี มี เออ มีภาษาอีสานด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย เห็นว่านอกจากว่าละครเรื่องนี้แล้วเนี่ย บี อี ซี Music Festival คุณก็ไป ไปทำไม ไปทำไม ไปถามไง ผมอยากรู้ไง ไปทำไม คุณต้องมีอะไรดีๆมาโชว์ให้เราดูแหละ
มีแน่นอน
เออ
มีแน่นอน เกี่ยวกับอีสานด้วย
เกี่ยวกับอีสานด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้เลยครับทำให้ผมได้มีโอกาส ทำเพลงอีสาน
โอ้โห
เพราะเรื่องนี้เลย
เพราะเรื่องนี้เลย เป็น passion ของเราเลย
ใช่ครับเพราะเรื่องนี้ passion เลยต้องขอบคุณ
จะมีไปเดาะบอลโชว์ที่นู่นด้วยไหม
ฮะไม่มี
เอาไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่มีก็ก็ที่
ไม่เกี่ยว
บี ซี ก็จะมี นอกจากผมก็จะมีโชว์พี่ท่านอื่นๆด้วยก็อยากให้ไปดูกันครับเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนจะคาดเดาโชว์เหล่านี้ไม่ได้มันเป็นโชว์ที่พวกเราตั้งใจเตรียมกันมากครับ
เอาละครับ รอติดตามเลยนะครับ ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหล่าขาซิ่งขอเสียงปรบมือด้วย ขอถ่ายเก็บภาพบรรยากาศซะหน่อยนะครับวันนี้ทีมนักแสดงทุกคนมาแบบโอ้โหเอวพริ้วขาไว มัน enjoy สุดๆบนเวทีนี้นะครับเดี๋ยวเราให้เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้นะครับและอย่าลืมนะทุกคนครับใส่แฮชแท็กช่อง 3 FUN ทะลุกล่องด้วยนะฮะเอาล่ะบอกว่านี่เรื่องที่สองของเรานะครับรอติดตามได้เลยผู้บ่าวสุดซ่าส์กะอีหล่าขาซิ่งครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงครับเริ่มต้นในวันที่สิบมิถุนายนนี้ช่อง สาม กด สามสิบสาม ครับนี่ ความม่วนความ joy นี่ขนาดว่าได้ดูโชว์ว่า joy ขนาดนี้แล้วในเรื่องจะขนาดไหนไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วย นะฮะนี่ มีผู้ชมทางไลฟ์ด้วยมีกล้องซูมอีกนะอ่ะขออีกหนึ่งช็อตครับขออีกหนึ่งช็อตครับ นี่ สวยงามสวยงามโอ้โห